ภาพความแซ่บพี่สาวอิงฟ้าวราหะ ต้องบอกเลยว่ากำลังมาแรงมากเลยค่ะสำหรับนางงามขวัญใจมหาชน อย่างอิงฟ้าวราหะ เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และรองอันดับ1มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 เพราะไม่นานมานี้ก็มีการเปิดเผยเรทค่าตัวของอิงฟ้าออกมา ซึ่งก็ทำเอาหลายคนช็อกหนักมาก เพราะเรทค่าตัวออกงานอยู่ที่ 700,000 บาทต่อ 1 ชั่วโมง และได้แซงหน้าดาราซุปตาร์แถวหน้าไปแล้ว เพราะเรทค่าตัวซุปตาร์หรือดาราดังๆ ยังอยู่ที่ประมาณ 3-4 แสนบาทอยู่เลย และต้องบอกเลยว่าแม้จะค่าตัวพุ่งแรง แต่ก็ยังมีงานเข้ามาไม่หยุดเลย และวันนี้เราจะพาไปส่องภาพพี่สาวคนกลางของอิงฟ้า เพราะเธอคนนี้กำลังมาแรงไม่แพ้น้องสาวเลยล่ะค่ะ เพราะพี่สาวคนกลางอย่างปลายฟ้าวราหะ ก็มีความแซ่บไม่แพ้น้องสาว ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ติดตามพุ่งไปถึงแสนแล้วด้วย โดยปลายฟ้านั้นมักจะมีภาพความแซ่บความสวยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอด จนแฟนๆหลายคนยังชมเลยว่าแซ่บกว่าน้องสาวเสียอีก และสำหรับแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบหรืออยากติดตามภาพนอกจอของปลายฟ้าก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram ฟ้าปลายฟ้า _ กันได้เลย เพราะมักจะมีภาพสวยและแซ่บออกมาให้ติดตามกันตลอด ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าปลายฟ้าจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องสาวบ้างหรือเปล่า เพราะสวยแซ่บทั้งคู่ ถ้าได้มาร่วมงานกันจริงก็คงแซ่บคูณ2เลย